นะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้เสียงอาจจะไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับ เช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบการแก้ power factor กับมอเตอร์ ชนิดเหนี่ยวนำนะครับ induction motor แบบ 3 เฟสขนาด 5 แรงม้านะครับ โดยใช้ capacitor ต่อกันแบบ star นะครับคำนวณ ค่า power factor ออกมานะครับ อันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ อันนี้เราให้ดูเลย capa ทั้ง 3 ตัวนะครับ ตรงนี้ต่อกันในลักษณะของ star นะครับ ต่อเข้าร่วมกับมอเตอร์ มอเตอร์ทำงาน direct start นะครับ แบบ star เป็นมอเตอร์ปั๊มลมนะครับ ขนาด 5 แรงม้านะครับ ค่า power factor ฐานของมอเตอร์จะอยู่ที่ 85% นะครับ ที่แรงดัน 380 โวลต์นะครับ 50 เฮิรตซ์กินกระแสที่ 13กินกระแสที่ 8 แอมป์นะครับ ที่การต่อลักษณะแบบ star นะครับ อันนี้คือแหล่งจ่าย เราจะลอง test ดูนะครับ อันนี้ผมต่อ capa เข้าไปแล้วนะครับกับในระบบ นะครับ จะดูว่ามอเตอร์จะกินกระแสเท่าไหร่ แล้วก็แรงดันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูที่ คลิปแอมป์ผมตัวนี้นะครับ จับกระแสอยู่ที่เฟส B นะครับ ให้มอเตอร์เริ่มทำงานนะครับ มอเตอร์ทำงานไปแล้วกินกระแสที่ 5.9 แอมป์นะครับ ในขณะที่ ใส่ capacitor นะครับ แล้วผมปรับ select ใจวัดที่แรงดันนะครับ ระดับแรงดันที่ จ่ายให้กับมอเตอร์อยู่ตอนนี้ในขณะนี้นะครับอยู่ที่ นะครับ แต่นะไม่ถนัด นะครับวัดแรงดันไม่ถนัดครับ อยู่ที่ 392 โวลต์นะครับ โดยประมาณ นะครับแรงดัน กระแสนะครับ ยังกินอยู่ที่ 5.8 5.9 แอมป์นะครับ การต่อ capa เดี๋ยวผมจะลองหยุดเครื่องนะครับ แล้วถอด capa ออก นะครับ กระแสเป็นศูนย์แล้วนะครับ ต่อไปผมจะลองถอด capa ออกนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่ง นะครับ ว่าดูซิว่าก่อนที่ไม่ใส่ capa จะกินกระแสเท่าไหร่ นะครับ มอเตอร์ตัวเดิมเช่นเคยนะครับ ผมถอด capa ออกแล้วนะครับ ตอนนี้ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ ไม่มีการแก้ power factor นะครับ ใช้ power factor เดิมของตัวเครื่องนะครับ ผมปลด capa ไปละ เรามาดูซิว่ามอเตอร์กินกระแสเท่าไหร่นะครับ ขณะที่ ผมไม่ได้ทำการแก้ power factor นะครับ มอเตอร์ตัวเดิมนะครับ ขนาด 5 แรง สตาร์ทไปแล้วนะครับ กินกระแสอยู่ที่ 7.3 แอมป์นะครับ อันนี้ไม่มี capa นะครับ ดูซิว่า แรงดัน จะ drop ลงไปเท่าไหร่ ผมปรับมาที่ AC โวลต์แล้วนะครับ แรงดันที่วัดได้นะครับ 397 นะครับ โวลต์โดยประมาณนะครับ แต่ว่ากระแสสูงมากนะครับ ต่างจากเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ เมื่อกี้ 5 แอมป์กว่าๆอันนี้ 7.2 นะครับ นะครับ เสร็จสิ้นสำหรับการ